ครับ สวัสดีครับ พบกับ Channel จ่อย ออนทัวร์ พากินพาเที่ยววันนี้ ครัวเดิมๆ รีวิวเดิมๆ วันนี้จะมาทำกับข้าว ทอดผักรวม ทอดผักรวมกับ มีเห็ดเข็มทอง อันนี้เป็นแป้ง อันนี้ตีแป้งไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ใช้แป้งโกกิหนึ่งหนึ่งซองกับไข่ไก่ สองใบ ตี แล้วก็ปรุงด้วยรสดีนิดหน่อย แล้วก็เอาเห็ดใส่แล้วก็ทอดไฟอ่อนๆ เดี๋ยวมาดูตอนทอดกันครับ ครับ เสร็จแล้ว เห็ดทอดผักรวมกินกับน้ำจิ้มไก่ สวยไหม กินกับข้าวสวยร้อนๆ มากินข้าวเย็นด้วยกันครับ ยังไม่เคยกินเลยนะพริกหวานนะ พริกหวานพริกเผ็ด
หวาน ลองทำกิน
อืม
เหมือนฮอทดอก สีสวยเหมือนฮอทดอกเลย
เห็ดทอด
ชิมพริกกะปิ ติดใจไหม
เปิดพัดลมมานะ
จะออกกลิ่นพริกแล้วนะ ปลาโอ ปลาโอทอด
ปลาโอ
อืม
คือปลาทูปะ
ใช่กัน
ปลาโอกับปลาทูคนละอย่างมันเนาะ
อืม
กรอบนอกนุ่มใน เห็นไหม กรอบนอกนุ่มในจิ้มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจิ้มคำใหญ่ๆ เมนูข้าวเย็นวันนี้ก็เป็นเมนู ทอดผักรวมกินกับน้ำจิ้มไก่แล้วก็น้ำพริกกะปิแล้วก็มีทอดปลา
ปลาส ปลาสบะทอด
เออปลาสบะทอด
มันไม่แน่น
ครับยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับกด subscribe กดติดตามให้กันด้วย แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ